สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่งานนะคะ เทศกาลอาหารจานแห้วนะคะ คุณผู้ชมสมหวังที่วังยางนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองนะคะ ที่เขาจัดปีที่สองงานก็จะเริ่มวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสามนะคะ อยู่ณตรงนี้เลย เอ่อบริเวณปั๊มบางจากนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมาจากทางกรุงเทพหรือมาจากทาง สุพรรณบุรีนะคะ ลงสะพานนะคะ ลงสะพานโพแยกโพพยามานะคะ ลงมาอยู่นิดเดียวนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ อยู่ทางซ้ายมือเลยนะคะ แต่ถ้ามาจากทางเหนือ ทางชัยนาทนครสวรรค์มาทางนู้น คุณผู้ชมต้องไปยูเทิร์นนะคะ ยูเทิร์นรถใต้สะพานแยกโพพยานะคะ แล้วก็ขับมาอยู่ซ้ายมือนะคะ งานเลิกวันที่วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า นะคะพฤศจิกายนนะคะ คุณผู้ชมยังมีเวลานะคะ ใครที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ใครจะมาเที่ยวนะคะ เชิญเลยนะคะคุณผู้ชม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวป้าพรพาชมบรรยากาศด้านในนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ มาเปิดงานเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในกัน
นะคะที่ทักเข้ามานะคะบอกว่าการันตีความงามเลย
นี่นะคะคือถนนเส้น สามสี่ศูนย์ นะคะ ก็คือเส้นตรงข้างหน้าเนี้ยวิ่งไปด้านนู้นนะคะ ก็คือขึ้นเหนือนะคะ ด้านหลังด้านหลังนี้ก็ไปกรุงเทพนะคะ สุพรรณนะคะ แต่ตัวเมืองสุพรรณนี่คืองานของเขานะคะ
สมหวังนะคะก็จะเป็นหนูน้อยสมหวัง
นี่ ป้ายนี้เลยนะคะ ก็คือเป็นงานที่เขานำผลิตภัณฑ์จากแห้วนะคะ หรือสมหวังนะมา ปรุงเป็นอาหารขนมได้หลากหลายเลยนะคะ คุณผู้ชม ก็นี่คือบรรยากาศในงานนะคะ บรรยากาศในงานวันนี้วันแรกก็จะมีการประกวดเรื่องการนำแห้วหรือสมหวังนั้นมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายชนิดเลยนะคะและอันนี้ก็เป็นจุดเช็คอินอย่างหนึ่ง
แล้วต้องบอกขออนุญาตปิดค่ะ
นะคะ งานใหญ่มากคุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมเข้ามาชมนะคะ ใครที่ยังอยากจะมาอยู่มีเวลานะคะ วันนี้แค่เป็นวันแรกเท่านั้น
ได้แค่สามสิบจริงๆนะคะ
มีหลายซอยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
มาเที่ยวนะคะ
นี่อ้าวเราเดินเข้ามาไปจะซอยนี้ก่อนเลยนะคะ
มาเดินชมงานได้นะคะ
วิไลจัง
แข่งขันตั้งแต่
วิไลจังไร
ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะจนถึงช่วงเวลาใน ค่ำคืนนะคะของทุกวันนะคะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดและยี่สิบสอง
มีแคคตัสด้วย
เดี๋ยวนะคะอาจารย์เดี๋ยวขออีกทีมหนึ่งนะคะ
พอมีดอกแล้วเป็นดอกประมาณอย่างนั้นเลยเหรอ
วางปุ๊บ เรา
ทำไงให้มันมีดอกอะ มันต้องโดนแดดค่ะ แล้วรดน้ำน้อย
อ่า
เดี๋ยวพอลูกทีมพร้อมแล้วนะคะ เราจะเต้นบาสโลปโชว์นะคะ
อ่าคราวนี้
ช่วงระหว่างรอกรรมการปรึกษาหารือค่ะ
ด้านนี้เป็น การทำอา
ใช่ค่ะ ขอ่ให้ทีมบาสโลของเรานะคะเตรียมพร้อมเลยนะคะ
อ่าผลิตภัณฑ์อาหารจากสมหวังหรือแห้วนะคะ
ค่ะ
นี่ก็กำลังจะวันนี้จะมีการแข่งขันกันนะคะคุณผู้ชมด้านนี้เป็นหน้าเวทีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมนะคะคุณผู้ชม
สำหรับทุกท่านนะคะที่กำลังเข้ามาในงานนะคะ ด้านหน้าของเรามีจุดเอ่อกดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะแล้วก็มีเต็นท์ด้านหน้าคอยเช็คอินนะคะ
อ่าอันนี้เป็น อี พีหนึ่งของป้าพรแล้วกันนะคะเพราะว่า งานใหญ่มากนะคะงานใหญ่มากแล้วก็ขอเป็น เอ
มี่เจ้าหน้าที่คอยแจกนะคะแห้วต้มให้ทุกท่านได้เพลิดเพลินทานระหว่างเดินชมบรรยากาศงานนะคะ
อเดี๋ยว ไปชมอีพี สองของป้าพรต่อนะคะ จะพาชมบริเวณในงานให้ทั่วเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าที่เขาทำการแข่งขันการผลิตทำผลิตภัณฑ์จากแห้วอยู่นะคะ
ในตอนนี้เรามีการแข่งขันการประกวดการทำอาหารคาวนะคะโดยมีแห้วเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ
ไปชม อีพีสองของป้าพรเลยนะคะ